บิ๊กบอสชาตรีปวดหัวถามใจแฟนมวย อยู่อยากดูคู่ไหนโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เจอใครสะกิดมาได้เลย สวัสดีครับแฟนมวยครับบิ๊กบอสชาตรีเมื่อวานก็ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับว่าคู่ชกคนต่อไปของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้คือใครดีอยู่อยากดูคู่ไหนครับก็มีอยู่ห้าตัวเลือกให้แฟนมวยได้จิ้มได้มาคอมเมนต์นะครับว่าอยากดูคู่ไหน ตัวเลือกที่หนึ่งให้แฮกเกอร์ตี้ไปเจอกับรถถังภาคสามตัวเลือกที่สองให้แฮกเกอร์ตี้ไปเจอกับซุปเปอร์เล็กภาคสองตัวเลือกที่สามให้แฮกเกอร์ตี้ไปป้องกันตำแหน่งแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทกับฮิโรกิฮาคิโมโตะหรือตัวเลือกที่สี่ให้โจทานแฮกเกอร์ตี้ไปท้าบัลลังก์แชมป์มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทของตะวันฉาย หรือตัวเลือกสุดท้ายตัวเลือกที่ห้านะครับให้แฮกเกอร์ตี้ไปท้าบัลลังก์แชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ ของฟาบิซิโออันดาเดโจทานแฮกเกอร์ตี้ก็ได้สัมภาษณ์กับนักข่าวล่าสุดนะครับว่าเขาเนี่ยอยากลองอยากท้าทายสิ่งใหม่ๆถ้าเลือกได้อยากเจอกับตะวันฉายดีกว่าครับเพราะว่ารถถังกับซูเปอร์เล็กเขาก็เคยเจอมาแล้วนะครับถ้าเจอกับตะวันฉายมันจะท้าทายมากกว่านะครับเขาเป็นนักมวยที่ชอบอะไรที่ท้าทายนะครับอยากจะลองอยากจะได้เข็มขัดแชมป์ที่สามมาครองครับ เขาเชื่อว่าถ้าเขาเจอกับตะวันฉายมันจะเป็นคู่ที่แฟนมวยอยากชมเป็นคู่ที่เก่งที่สุดในโลกมาเจอกันนะฮะโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เขาคงมองว่าเขาไม่ได้เสียเปรียบตะวันฉายนะครับยืนก็ปาดหัวตัวเกือบเท่านะครับตัวก็เกือบจะเท่าๆกันเลยตะวันฉายก็สูงหนึ่งร้อยแปดสิบแต่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ให้ข้อมูลกับทางวันว่าสูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับถ้าแฮกเกอร์ตี้กล้าปล่อยเวทขึ้นไปตะวันฉายก็พร้อมเจอนะฮะและบอสชาตรีไม่เคยขาดจัดให้ตลอดนะครับก็แล้วแต่แฮกเกอร์ตี้นะครับแต่ที่บอสชาตรีมาโพสต์มาให้แฟนมวยเนี่ยประกบคู่ให้หน่อยว่าแฮกเกอร์ตี้เจอใครดีเพื่อจะได้ซาวเสียงแฟนมวยว่าแฟนมวยเนี่ยอยากให้โจทานแฮกเกอร์ตี้เจอใครเป็นเสียงส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ผมไปส่องคอมเมนต์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแฟนมวยส่วนใหญ่อยากให้โจทานแฮกเกอร์ตี้เจอกับซุปเปอร์เล็กนะครับเป็นอันดับหนึ่งส่วนอันดับสองก็คือตะวันฉายอันดับสามรถถังอ่าคนก็แน่นอนนะครับชั่วโมงนี้เนี่ยแฟนมวยอยากให้เจอกับซุปเปอร์เล็กมากกว่านะครับเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็ประกาศอยากเจอกับแฮกเกอร์ตี้เหมือนกันนะครับอ่าแฮกเกอร์ตี้จะหนีไปไหนนะครับซุปเปอร์เล็กพร้อมจะปล่อยเวทไปสู้กับโจทานแฮกเกอร์ตี้นะครับแฮกเกอร์ตี้ก็เหมือนไม่อยากเจอกับซุปเปอร์เล็กนะครับเขาก็ไม่ให้สัมภาษณ์ว่าอยากเจอกับซุปเปอร์เล็กอยากเจอกับตะวันฉายมากกว่าซุปเปอร์เล็กรถถังนะครับ เพราะว่าแฮกเกอร์ตี้เคยแพ้ซุปเปอร์เล็กมานะครับหมัดมวยมันรู้ทางกันดีนะครับทางซุปเปอร์เล็กเนี่ยเขาเป็นมวยที่ออกอาวุธได้หนักทุกลูกนะครับทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งศอกนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นมวยไทยแล้วเนี่ยเขาจะมีโอกาสสับศอกมีโอกาสใช้เข่าได้เต็มที่นะครับถ้าเจอกับ ซุปเปอร์เล็กเนี่ยไม่ขอสู้ดีกว่าครับซุปเปอร์เล็กเขาหนักทุกลูกนะครับชั่วโมงนี้ ส่วนรถถังเนี่ยเขาก็ได้แสดงความยินดีกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ที่สามารถป้องกันแชมป์มวยไทยไว้ได้ แล้วประกาศขอวัดกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ภาคสามนะครับรถถังเนี่ยก็พร้อมที่จะปล่อยเวทไปเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เหมือนกันนะครับแต่แฟนมวยส่วนใหญ่ก็มองว่าชั่วโมงนี้เนี่ยถ้ารถถังปล่อยเวทไปกลัวจะเสียเปรียบแฮกเกอร์ตี้นะครับเพราะว่าแฮกเกอร์ตี้เป็นเวทธรรมชาติกว่า รถถังปล่อยเวทไปเสียเปรียบแน่นอนครับ รถถังเคยเผยไว้นะครับว่าถ้าหากบอสชาตรีประกบให้เขาเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เขาก็พร้อมปล่อยเวทขึ้นไปนะครับเขาก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยเขาเคยชนะโจนาธานแฮกเกอร์ตี้มาถึงสองครั้งแล้วครับเป็นนัก ชกที่ เพียงคนเดียวที่เคยชนะโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับใน ONE Championship เขาก็ไม่กลัวนะครับพร้อมจะสู้กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเคี่ยวมานานแล้วฮะ ส่วนตัวผมอยากให้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เจอกับตะวันฉายมากที่สุดนะครับอลองดูซิว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ปล่อยเวทไปเจอกับตะวันฉายแล้วจะเป็นอย่างไรครับจะสู้กับตะวันฉายได้หรือเปล่าฮะจะทนแข้งซ้ายตะวันฉายได้ไหมจะแขนหักขาหักเหมือนนักชกรายอื่นที่เจอกับตะวันฉายหรือเปล่าฮะโอ้โหมันก็ต้องลองดูนะครับว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ปล่อยขึ้นไปแล้วจะสู้กับตะวันฉายได้ดีแค่ไหนนะฮะ แล้วแฟนมวยล่ะคิดอย่างไรอยากให้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เจอใครรถถังซุปเปอร์เล็กฮาคิโมโตะตะวันฉายหรืออันดาเด้ดีฮะหรือแฟนมวยคิดเหมือนผมหรือเปล่าอยากให้เจอตะวันฉายหรือไม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับติดตามข่าวสารวงการมวยไทยรวดเร็วทันใจฉับไวอย่าลืมไปติดตามกันได้ที่แอดไลน์ พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม